อีกหนึ่งเรื่องที่เราติดตามข่าวกันมาในช่วงหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือกรณีที่ชาวต่างชาตินะครับเข้ามาในบ้านเราแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ได้เป็นชาวต่างชาติที่น่ารักนะมาสร้างความเดือดร้อนต่าง ๆ นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางด้านของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า นะครับ ก็เชิญชวนประชาชนนะ ช่วยเป็นหูเป็นตาร่วมแจ้งเหตุการกระทำความผิดของชาวต่างชาติกันนะครับ
ครับ
โดยสามารถที่จะแจ้งทั้งเบาะแสที่พักอาศัยของชาวต่างชาตินะครับ เพื่อที่จะเฝ้าระวังพฤติกรรมที่เข้าข่ายการกระทำความผิด ทั้งพรบฟอกเงิน พรบการพนัน พรบคนเข้าเมือง พรบค้ามนุษย์ และก็กฎหมายอื่นๆนะครับ ซึ่งสามารถแจ้งได้ที่ไหนนี่เลยนะครับหน้าจอของเราตอนนี้นะครับ
ครับ
คิว อาร์ Code ที่อยู่บนจอเนี่ยแคปไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปเจอเหตุต่างๆเนี่ยก็เอาภาพนี้เนี่ยไปสแกนได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถแจ้งเหตุได้นะครับ ก็เป็นช่องทางของทางกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า ที่แจ้งเหตุได้สะดวกมากนะครับ
ครับ ทุกคนต้องร่วมเป็นพลเมืองดี
ครับผม
นะครับในการแจ้งเหตุเหล่านี้นะครับ